สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เอิญอยู่ที่หมู่บ้านดีญ่าวาเล่สันกำแพงค่ะ วันนี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนมาชมทาวน์เฮาส์ 2 ชั้นค่ะทุกคน นี่ ที่บ้านหลังนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ ตารางเมตร อยู่บนที่ดิน ห้าสิบห้า ตารางวาค่ะทุกคน ค่ะ พอมาถึงพื้นที่ในส่วนนี้นะคะ ตรงนี้สามารถจอดรถได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คันเลยค่ะทุกคน แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเอิญนะคะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของค่ะ สามารถเก็บของได้ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่ามันแบบยาวเข้าไปข้างในเลยค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเอิญพาชมโซนหน้าบ้านนะคะ คือเอิญชอบที่บ้านหลังนี้ก็คือแบบโซนตรงนี้ค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็จะมีพื้นที่เล็กๆข้างหน้าตรงนั้นด้วย สามารถซื้อดอกไม้มาปลูกหรือว่าทำอะไรยังไงก็ได้ค่ะทุกคน ที่บ้านหลังนี้นะคะ เอิญคิดว่าเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ เพราะว่ามีพื้นที่รอบๆบ้านกว้างมาก ยาวไปจนถึงสวนหลังบ้านค่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนจะพาทุกคนไปดูโซนข้างในบ้านก่อนนะคะ ค่ะตามมาค่ะ นี่ พอเข้ามาข้างในใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้คืออากาศค่อนข้างที่จะแบบดีนะ ลมโกรก เพราะว่าหน้าต่างบานใหญ่มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีหน้าต่างล้อมรอบเลย แล้วก็ประตูบานใหญ่สองบานแล้วก็ในที่ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องครัวด้วย นี่ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยชอบครัวใหญ่ๆนะคะ สามารถต่อห้องครัวไปถึงข้างนอกได้ค่ะทุกคนแล้วก็ข้างหลังเอิญนะคะ มีห้องน้ำไม่ใช้ด้วยค่ะเดี๋ยวเอิญพาไปชมส่วนหลังบ้านต่อนะคะ นี่ คือพื้นที่บ้านหลังนี้นะคะ ในโซนหลังบ้านค่อนข้างที่จะกว้างค่ะทุกคน นี่ แล้วก็มีต้นไม้ให้ด้วยนะคะทุกคนเป็นยังไงชอบหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงเอิญพาขึ้นไปชมชั้นที่สองต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้เอิญเดินขึ้นมาชั้นที่สองแล้วนะคะ สิ่งที่เอิญชอบนะคะ ทุกคน ทุกคนลองดูบันไดตามเอิญนะแบบพื้นบันไดเป็นลายไม้ทุกคนจนมาถึงข้างบนตรงนี้ก็ยังเป็นลายไม้อยู่ ชอบดีเทลการจัดบ้านของบ้านหลังนี้มากเลยค่ะทุกคน ชั้นที่สองตรงนี้นะคะจะมีทั้งหมดสามห้องนอนค่ะเป็นยังไงนั้นไปดูห้องนอนห้องนอนแรกกันเลยนะคะ นี่ทุกคนห้องนอนห้องแรกห้องนี้ขนาดใหญ่มากกว้างมากค่ะทุกคนแล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่ แล้วก็ดีไซน์บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นแบบกระจกอะทุกคนใสๆอะไรเงี้ยสวย คือแบบมองเห็นท้องฟ้าได้ชัดเจนแล้วก็สวยมาก ฝั่งตรงข้ามข้างหน้าเอิญก็ยังคงดีไซน์เป็นกระจกอยู่ค่ะทุกคน สำหรับใครที่ไม่ชอบห้องที่มืดทึบนะบ้านหลังนี้ตอบโจทย์นะคะ นี่แล้วก็ที่ห้องนี้นะคะจะมีแอร์ให้ด้วยค่ะหนึ่งตัว แล้วก็ห้องนอนห้องใหญ่นี้นะคะมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเอิญพาดูห้องน้ำนะ นี่ห้องน้ำนะคะทุกคนจะมีฉากกระจกกั้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคน กระจกบานใหญ่มากค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวเอิญพาไปดูห้องต่อไปเลยนะคะ ทั้งสองห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนห้องเล็กค่ะมาดูห้องนอนห้องแรกก่อน นี่ก็จะเป็นขนาดพอดีพอเหมาะหากใครที่แบบว่าอยู่กันไม่เยอะแล้วก็จะทำห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวก็ได้ค่ะทุกคนค่ะมาดูอีกห้องนึงเนาะ นี่ ห้องนี้ก็จะกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะแต่ว่าในห้องนี้นะคะจะเป็นพื้นไม้ลายสีอ่าสว่างขึ้นมานิดนึงค่ะทุกคนแล้วก็ยังคงแบบว่าอ่าหน้าต่างกว้างเหมือนเดิม นี่เฮ้ยทุกคนเขามีตรงนี้ให้ด้วย ถ้าเกิดว่าปลูกดอกไม้เลยตรงนี้สวยมากเลยคนแบบว่าซื้อกระถางดอกไม้อะไรมาตั้งวางตรงนี้แล้วก็ชมวิวข้างนอกอากาศดีมากค่ะ แล้วฝั่งซ้ายมือนะคะก็ยังมีหน้าต่างให้อีกค่ะไม่ต้องกลัวว่าอึดอัดหรือจะร้อนอ้อเออลืมบอกไปนะคะบ้านหลังนี้นะคะจะไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบนะคะอาจะมีห้องนอนห้องแรกห้องใหญ่เท่านั้นนะคะที่จะมีแอร์ให้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวตามเอิญมาต่อเนาะ นี่ แล้วไม่ต้องน้อยใจไปนะว่าห้องนอนทั้งสองห้องนี้มีห้องน้ำเพราะว่าชั้นที่สองเราจะมีห้องน้ำรวมให้ค่ะ นี่ห้องนี้ ซึ่งการตกแต่งดีไซน์ห้องน้ำนะคะ จะเหมือนห้องนอนห้องใหญ่เลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนก่อนไปนะคะ เอิญขอย้ำอีกรอบนะคะ ทาวน์โฮมหลังนี้เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ การเดินทางมาบ้านหลังนี้นะคะ สามารถใช้ถนนเส้นเชียงใหม่สันกำแพงสายเก่าได้เลยนะคะ แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ใกล้แมคโคร ใกล้บิ๊กซีดอนจันแล้วก็มีโรงพยาบาลใกล้เคียงคือโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะทุกคน แล้วก็หมู่บ้านดีญ่าวาเล่แห่งนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยทุกคน เพราะว่ามีรปภเฝ้าทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะทุกคน หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะคะ และก่อนไปนะคะทุกคน หากใครชอบนะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตาม แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ